ใครรับอากงรับไหมกงอยู่ค่ะ กงสวัสดีจ้า จ้ะถึง
โกหน่อยแนะนำตัวหน่อยสิ
แนะนำว่ายังไง
ชื่ออะไรอ่ะ
นางสาวนาง
ชื่อกนกวรรณค่ะ เกียรติวาทีรัตนะ
เป็นศิษย์เก่าสุลักษณะเนาะ
ใช่ค่ะศิษย์เก่าโรงเรียนสุรคณะค่ะ
อบรมวันนี้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบมาก
โกหน่อยว่าจะไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือดอกไม้จันทร์ค่ะ จากผักตบชวา เพราะว่าใน รวมกลุ่มกันทำพวงหรีดอยู่ ก็จะเอาไปต่อยอดของกลุ่มได้ค่ะ พวงหรีด อาจจะทำจากผักตบชวาเพื่อ ลด มลพิษ เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังจะ รวมกลุ่มกันอีกอย่างหนึ่งก็คือทำดอกไม้จันทร์ด้วย พอดีเลยวันนี้ได้เรียนวิธีการดำดอกไม้จันทร์
ได้เรียนเนาะ อาจารย์เขาไม่ทิ้งเรานะคะ ถ้าเผื่อมีอะไรสงสัยโกหน่อยก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็ชวนพี่หมวยเข้ากลุ่มไลน์ด้วยเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
จ้ะ อาจารย์จากม.รังสิตเนาะขอบคุณม.
ค่ะ
รังสิตเนาะให้ความรู้เลยอย่างดีเลย
ค่ะขอบคุณมอรังสิตมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะขอขอบ